ท่านผู้ชมครับผมนั่งคุยกับคุณตุ่นและคุณเวชนะครับสองสามีภรรยานักธุรกิจรุ่นใหม่แต่ว่าตอนแรกเนี่ยทำธุรกิจแบบคนรุ่นเก่า นะครับก็คือไปรับของจีนมาขายแล้วก็ขายส่งเสร็จมาขายปลีกเสร็จก็มาขายส่งเพียงแต่ว่าเปลี่ยนสถานที่ขายส่งมาขายส่งอยู่ที่สำเพ็งแล้วเกิดสิ่งที่เรียกว่า Digital Disruption ก็คือการแตกระเบิดของการทำธุรกิจแบบเก่าคือการเข้ามานะฮะของพวกนะฮะพวกโซเชียลมีเดีย Line Line @ IG Facebook นะครับมันเปลี่ยนวิธีการทำมาค้าขายธุรกิจหมดเลยพ่อค้าแม่ค้าที่ขายปลีกหรือจะไปขายส่งต่อเนี่ยนะครับก็เวลาเข้ามาจากเดิมมาซื้อของปุ๊บเนี่ยตอนนี้ก็เข้ามาตั้งกลุ่ม LINE กันนะฮะทำเลยังมีความสำคัญแต่ลดความสำคัญลงไปมาก นะฮะทำให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะจะต้องปรับตัวขนาดใหญ่เมื่อสักครู่ทิ้งท้ายไว้ว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหา ก็เลยคิด business model ใหม่ขึ้นมาใช่ไหมครับเล่านิดนึงครับ
คือลูกค้าเนี่ยการขายของเขาเนี่ยเขาเริ่มมีการรับตัวแทนจำหน่ายไม่สต็อกสินค้าใช่ไหม
ครับ
เขาซื้อของเราไปเขาก็เอาไปปล่อยให้ตัวแทนพวกนี้เอาไปโพสต์ใน IG ไปโพสต์ใน Facebook ขายของของเขา แล้วด้วยความที่ กลุ่มเป็นกลุ่มไลน์อย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายร้านที่ใช้โมเดลนี้เหมือนกันใช่ไหมครับก็คือเจ้าของร้านหนึ่งเนี่ยไปฝังตัวอยู่ใน
ครับ
กลุ่มของอีกร้านหนึ่ง
อ๋อ
แล้วก็เริ่มมีแบบดราม่าแย่งตัวแทนจำหน่ายกัน
อ๋ออ๋อเพราะว่าเขาขายธุรกิจเดียวกัน
คือ ใช่เขาขายรองเท้าเหมือนกัน
ขายรองเท้าพอรองเท้าวันนี้ปุ๊บไอ้นี่เปิดร้านเราก็ไปอยู่ในกลุ่มไอ้นี่ด้วยพอไปอยู่ในกลุ่มนี้ก็ไปรู้ความเคลื่อนไหวของเขา
ใช่ รู้ความเคลื่อนไหวไม่เท่าไหร่ครับเขา add friend ฮะ
ครับไปแย่งก็ปะ
add ทุกคนในกลุ่มเลย add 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 ไป
ฮะ ฮะ
ทีเนี้ยพอเป็นเพื่อนปุ๊บก็เสมือนว่าเขาก็ได้ตัวแทนจำหน่าย มาด้วยนึกออกไหมฮะ
อืมอืมอืม
อันเนี้ยก็เป็นpain point จุดหนึ่ง
คือแทรกไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นลูกค้าค้าปลีกที่ลูกค้าค้าส่งคนนั้นเป็นคนสร้างขึ้นมา
ใช่ก็คือ ใช่
ก็เลยพอไอ้นี่คือค้าส่งด้วยก็ไป add friend ก็ได้ลูกค้าครับไอ้ลูกค้าของไอ้เจ้าของห้องมาด้วย
ใช่
โอ้โหก็ไม่ฆ่ากันเหรอ
เยอะมากค่ะอาจารย์
ก
ไม่ตีกันตายเหรอ
็ ตีครับตีก็มีโพสต์ประณามดราม่า
ตีค่ะดราม่าหนักมาก
โอ้นี่มันไม่มีจริยธรรมในการทำธุรกิจนะ
มากมาย ฮะ
คือธุรกิจตอนนี้นะถ้าจะโตต้องแย่งลูกค้าไงเพราะเศรษฐกิจไม่โต
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ฮะ
เออ
พอเราเห็นแล้วว่าเขารับตัวแทนจำหน่ายจริงแต่สิ่งที่เขาใช้อยู่อ่ะเขายังใช้แบบว่าไลน์กรุ๊ป เขายังต้องเหนื่อยตอบต้องเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองไปแล้วว่า อนาคตเนี่ยโมเดลเนี้ยที่เป็นโมเดล รับตัวแทนจำหน่ายไม่สต็อกเนี่ยมันน่าจะไปได้อีกไกล เราก็เลยย้อนกลับมาคิดตัวเองว่าเรายังอยู่ในฐานะขายส่งเนี่ย ทำยังไงที่ เราจะ อำนวยความสะดวก กับลูกค้ากลุ่มที่ไปรับตัวแทนจำหน่ายไม่สต็อกสินค้าอะไรเงี้ย
ก็คือปกติแล้วเนี่ยคุณขายส่ง ไอคนที่ซื้อไปขายส่งหรือขายปลีกต่อมันก็ต้องไปบริหารเองสมัยก่อนก็ต้องไปขายตามตลาดนงตลาดมีคนมารับก็ไปนี่อันนี้คือไม่ได้ขายบนออนไลน์
ครับ
ปัจจุบันคือผมมาซื้อจากคุณปุ๊บผมก็ตั้งร้านออนไลน์นะฮะแล้วผมก็ ขายให้ลูกค้าปลีกอีกใช่ไหมผมก็ต้องสต็อกเอาของขาดมั่งอะไรมั่งอะไรพวกนี้ใช่ไหมบางทีก็ไปแลกของกันเองเลยมั่งปุ๊บเนี่ยไอเราก็บอกเอ๊ะทำไมมีปัญหาใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็เลยคิดโมเดลใหม่ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ทำยังไงให้เราเนี่ยยังสามารถรองรับลูกค้าที่มีพฤติกรรมแบบนี้ได้
ครับ
เราก็อำนวยความสะดวกลูกค้าที่ ต้องการข้อมูลบางคนอ่ะขายของเป็นแต่เขาเขียนคอนเทนต์ไม่เป็น
ครับ
ตุ่นก็เป็นคนเขียนคำบรรยายให้
ครับ
ก็ค่อนข้างจะเวอร์วังอลังการคนอ่านแล้วเพลินมาก
ครับ อันนี้ชมภรรยาตัวเองครับ
ใช่ครับชมออกสื่อด้วย
ขอบคุณมาก
<laughs> นี่ก็นั่งสบายเหมือนสปาไง
ก็ ฮะ
ครับ
นวดเท้าอยู่
โอเค
ก็ เราต้องการที่จะ different ตัวเองออกมาจากคู่แข่งคนอื่นด้วยคนอื่นเขายัง
ครับ ครับ
traditional ขายยกเซตขายอะไรไปแต่เรามองว่าตลาดออนไลน์มันเป็นกลุ่มใหญ่
อ๋อมันไม่ใช่ขายยกเซตแล้ว
ใช่
ครับ
เราเปลี่ยนจากการขายยกเซต
หมดสมัยแล้ว มันหมดสมัยสำเพ็งไปแล้ว
ใช่เป็นขายเป็นคู่
หมดสมัยเหมาแล้ว
ครับครับ
เลย คือแล้วเราก็ขายเป็นคู่ปุ๊บเนี่ยเราใช้โมเดลของตอนเราอยู่แพลทินัมก็คือเราขายส่งเป็นคู่แต่เราบวก
ครับ
margin เพิ่มขึ้น
ครับ
เพื่อให้มัน cover
ครับ
ค่าใช้จ่ายใช่ไหมฮะ หลายอย่างก็ถูกทำออกมาเพื่อแก้ปัญหาก็คือ
ครับ
อย่างเช่นอาจารย์เป็นลูกค้าผมนะฮะ
ครับอ่ะผมเป็นลูกค้าค้าส่งเนี่ยผมไปซื้อแล้วผมก็มีร้านผมอยู่บนออนไลน์
ใช่อาจารย์ขายออนไลน์ใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับผมก็มีเนี่ยโพสต์ IG โพสต์ Facebook มีห้องกลุ่ม
ผมมาสร้าง account ให้อาจารย์
อ๋อคุณดูแลเรื่องไอ้นี้ให้เลย
ใช่
เหมือนในแมนมากกี้เลยนะ แมนมากกี้ลูกศิษย์ตูนอยู่คนหนึ่งไงเขาสร้างเพจสร้างไอ้
อ่า
Facebook แล้วก็ดูแลให้ด้วย
ค่ะ
ใช่ไหม
แต่ของผมเนี่ยก็คือผมมีระบบการสั่งของ
ครับ
ของร้านผม
ครับ
อาจารย์อยากจะได้ของผมชิ้นไหน เอาไปขาย
อ่ะรองเท้ามี100คู่ผมอยากได้คู่ที่78กับ79อ่ะสี5สี A สี B สี C ผมก็สั่งตรงนี้มา
เข้าไปจิ้ม
หลังบ้าน
หลังบ้าน
อ่ะสั่งทั้งหมด150คู่คุณก็ได้รับออเดอร์ไป
ผมก็รับออเดอร์ไป
อะไรไงต่อ
แล้วอาจารย์จะเอาไปขายให้ใคร
อ่ะผมขายนั่นนางไอ้บริษัทไอ้ลูกค้าผมที่จังหวัด A B C D C E F
ผมส่งให้
ส่งให้ในนามคุณหรือว่าในนามผม
ในนามอาจารย์ครับ
หมายถึงว่าผมไม่ต้องทำหน้าที่ส่งเลยพอ
ใช่
ผมมีลูกค้า A B C D F เนี่ยสั่งจากผมปุ๊บเนี่ยผมก็ส่งออเดอร์ไปที่คุณ
ก็ใช่
แล้วผมก็บอกเลยว่าให้ส่งไปที่ A B C E F ปกติเนี่ยผมจะต้องส่งเองผมก็ซื้อของคุณมาแล้วผมสต็อกไปผมก็ต้องส่งไปให้เองทางไปรษณีย์
ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้อง
คุณทำหน้าที่โดยเฉพาะคุณทำหน้าที่หาของมาให้ผมรับออเดอร์ผมทำสต็อกให้ผมจัดส่งให้ผมด้วย
ใช่
หน้าที่ผมคือโอนเงินให้คุณเท่านั้นเอง
ใช่คือถ้าอาจารย์ขายเก่งอ่ะ
ครับ
แต่สต็อกไม่เก่งอะ
อ๋อหน้าที่ผมคือ selling
อาจารย์ขาย
และ marketing ออนไลน์
ให้ไป
ถ่ายรูปสวยๆไปซื้อ
ขาย
boost post ไปอะไรพวกนี้บอกเปิด Line add เข้าไปตูม
อ่ะ ทำตลาดอะไรไป ทำไป
แล้วคุณดูแลทั้งหมดให้
ผมดูแลของผมให้
ครับ โอเคไหมดีนะ
ดีครับ
ประสบความสำเร็จอีกรอบนึง
ปังมากค่ะ
ปังอีกรอบหนึ่ง
ครับ ฟื้นอีกรอบนึงแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อลูกค้าก็อยากได้ของคุณแล้วล่ะ
แล้วมีอยู่วันหนึ่งลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อของผมคนเดียว
ครับ
เขาซื้อของคนอื่นด้วยเขาก็รับตัวแทนจำหน่ายด้วยเขาก็มามองว่า ทำยังไงเขาถึงอยากจะได้ระบบผม
ระบบนี้โอเคจะซื้อระบบเลยอะไรไง
ไม่มีใครรู้ว่าเราสองคนเป็นวิศวะคอม
นี่รู้วันนี้นี่รู้แล้วนะเนี่ยวิศวะคอม
และไม่มีใครรู้ว่า ทำเองถูกไหม
นี่พบรักกันที่นี่ผมบอกหมดเลยนะฮะเลิกแฟนกันตอนไหนบอกให้หมดรู้ที่นี่แหละ
ฮะ เขาก็อยากได้โปรแกรมเขาอยากได้
ครับครับ
solution ของผมไปใช้
อืมอืม
เขาก็มาถามลูกน้อง
อืม
เจ้าของร้านให้ใครเขียนหรอโปรแกรมเนี้ย
อืม
มันดีมากมันใช้ง่ายมากเลย
อืมอืม
อันนี้ไม่ได้แต่งเองนะครับ
ครับครับเอาเป็นไรคุณวิศวะคอมอยู่แล้วนี่
อ่าฮะลูกค้าลูกน้องผมบอกว่าเจ้าของร้านเขียนเองแล้วก็โอเคเขาเกิดการพูดคุยกัน
อืม นะ ครับ ตกลงขายไหม
ขาย
ขายตอนแรกขายไปเลยเหรอ
ขายไปเลยค่ะ
ให้ลิขสิทธิ์เข้าไปเลยเหรอ
ใช่ <laughs> ขายไปเลย
เยอะไหม
ช่วงแรกเกือบ10เจ้าอะค่ะที่แบบขายไปเลย
10 เจ้าแล้วตอนนี้ก็ยังใช้เราอยู่ไหม
ใช้อยู่ค่ะ
ใช่
แต่แล้วคุณก็อัปเกรดของอัปเกรดของคุณได้สิคุณอัปเกรดเวอร์ชันคุณได้สิ
ถูกใช้ ต้องแจ้งว่าลูกค้าเก่าเนี่ยเป็นลูกค้าที่ซื้อรองเท้ากันมาหลายปีก็ยอดก็เยอะใช่เรา
ลูกค้ารายใหญ่โอเค
ใช่
ก็โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเขาต้องบอกว่าพอเขา success
โอเค เขาก็ซื้อเขาซื้อเราอยู่ปะ ถึงเขาเข้าระบบไปแล้วเขายังซื้อกับเราอยู่ปะ
ยังซื้ออยู่ค่ะแต่ก็ยังซื้อคนอื่นด้วยยังบินจีนด้วย
ยังซื้อรองเท้าจากเราอยู่ อ๋อแต่เขาเอาระบบนั้นไปซื้อคนอื่นได้ด้วย
เขาเอาระบบนั้นไปบริหารร้านของ
ใช่
ร้านเขาแต่ส่วนใหญ่เขาก็ซื้อจากเราแต่ก็ซื้อจากคนอื่นด้วย
ถูกต้องค่ะ ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าช่วยเหลือกัน
ก็ธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้
แล้วต่อมาเกิดอะไรขึ้นครับ
ต้องบอกว่าเขา success พอเขา success ปุ๊บเขาก็เลยโปรโมท
โปรโมทซอฟต์แวร์ตัวนี้
เขาไม่ได้โปรโมทซอฟต์แวร์เขาโปรโมทว่าใครก็ได้มารับตัวแทนจำหน่ายจากเขาเนี่ยรวย
ระบบ อ๋อ
คือซื้อของเขาไปขายเนี่ยรวยตัวแทนจำหน่ายก็เข้ามาในระบบเยอะพี่เวทก็ฝังคำว่า commerzy ไว้ที่ท้าย
อ๋อ
ตัวแทนจำหน่ายก็บอกโอ้โหมาใช้ระบบของร้านเนี้ยแล้วมันง่ายมากเลยชีวิตเขาง่ายมากเลยตัวแทนจำหน่ายก็เลยไป
ปังเว้ยเฮ้ยเลย
ใช่ตัวแทนจำหน่ายก็เลยไปบอกอีกร้านหนึ่งว่า
ฮะ
ไปซื้อระบบ commerzy สิ
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราได้เซลล์โดยอัตโนมัติ
อ่าฮะก็คือลูกค้าเนี่ยไปบอกกันเอง
ใช่ค่ะ
แล้วยังไงก็แล้วคุณก็มาเปลี่ยนเป็นระบบเช่ายังไง
ใช่ ก็เปลี่ยนเอาดื้อๆเลย
ก็คือ
ก็คือตัดเลย
อ่ะตอนนี้เลย
อืม
อ่ะตอนนี้ก็มี10เจ้าที่ใช้ Commercy ขายขาดไปก็ได้ไม่ว่ากันแต่ตอนนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่อยากจะค้าขายออนไลน์
ค่ะ
แล้วก็ตัวเองเนี่ยขายเก่งแล้วก็มีลูกค้าทั่วประเทศไม่อยากบริหารสต็อกไม่อยากจัดส่งเองใช้ระบบนี้ ใช่ไหมฮะ มีเบอร์ไหมหรือเข้าไปในเว็บไหนมีได้ไหมบอกเลยไหม
อ่ะ www.commerzy.com เลยค่ะ commerzy ชื่อนี้เลย
ข้างหลัง
อ่ะท่านผู้ชมครับเนี่ยนะฮะอ๋อนะฮะเวอร์วานี่เตรียมมาเลยนะฮะ
เนี่ยค่ะ commerzy.com
<laughs> www.commercy.com ในนั้นก็จะมีรายละเอียดเลย
<laughs> ค่ะ
ว่าเนี่ยจะเช่าใช้ยังไงอ่ะมันมี SML ใช่ไหมได้ใช้อะไรบ้าง
ใช่ค่ะก็คือ
S
แพ็กเกจที่อาจารย์ที่เราเล่ากันไปเนี่ยก็คือแพ็กเกจขายส่งคือรับตัวแทนจำหน่ายได้ไม่อั้นแพ็กเกจเนี้ยคือแพ็กเกจตรงกลางคือ 4,900 4,900 ต่อเดือนชื่อ
ครับ ครับ ครับต่อเดือนก็ไม่แพงถูกอะไรแอดอีก
มากมาก
<laughs> ถูกอะไรแอดอีก
แหละแต่ว่า อย่างที่บอกว่าพอเราทำระบบของขายส่งใช่ไหมคะ
ครับ
ปรากฏว่าคนที่เขาขายปลีกเนี่ย
ขายปลีก
เขามาบอกว่า คือเหมือนกับว่าถูกใจระบบเราหนักมากเพราะระบบเรามีระบบบาร์โค้ด generate บาร์โค้ดด้วยเวลาเขาส่งของแบบเป็นหลัก 200 ชิ้นต่อวันเนี่ย
อ๋อครับผม ครับ ค้าส่งเราบอกไปแล้วว่าอย่างนี้ค้าปลีกเป็นยังไง
มี ใช่ ค้าปลีกเนี่ยก็คือ
ระบบค้าปลีกทำยังไงใช้ยังไง
ต้องบอกว่าระบบจัดการออเดอร์ถ้ามี process ที่ดีการที่มี
ครับ
process ที่ดีเนี่ยเขาจะส่งของไม่ผิดพลาด
ยกตัวอย่างเลยเอา
ก็คือการมีระบบบาร์โค้ดสินค้าเข้ามาคุณต้องทำบาร์โค้ดก่อน
ผมขายรองเท้าพอเขาส่งคำสั่งมาปุ๊บแล้วยังไงต่อระบบนี้ทำอะไรให้
ค่ะค่ะ ค่ะ เวลาเขาส่งคำสั่งมาเนี่ยเราก็มา generate บิลที่ระบบหลังบ้านแล้วก็ส่งลิงก์ไป
อ๋อคุณทำ generate บิลแล้วก็ทำบาร์โค้ด
ใช
แล้วก็พิมพ์อะไรได้ชื่อที่อยู่นามสกุล
่ ใช่ ถูกต้องเขาก็จะพิมพ์ชื่อที่อยู่นามสกุลอะไรมาระบบหลังบ้านง่ายมากๆค่ะ
มันทำให้เลย
มี process ใช่ process เจ้าของร้านแค่ หยิบมือถือขึ้นมาตอน6 โมงเย็นวันนี้มีทั้งหมด200
ครับ ครับ
บิล
ครับ
เช็คบิลทั้งหมดเช็คบิลทั้งหมดเสร็จแล้วไป
อือฮึ
process ถัดไปก็คือการไปปริ้นบิลปริ้นบิลไปจัดของยิงบาร์โค้ดเช็คที่หัวบิลกับสินค้า
อืม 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 อืมอันนี้คือแพ็กเกจคุณทำให้หมดเลยระบบคุณทำให้หมดเลย
เสร็จแล้วก็ ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นพื้นฐาน
พื้นฐานอยู่แล้วที่ทุกร้านควรจะต้องมีเพราะว่าไม่งั้นคุณจะส่งของผิด
ครับ แต่ว่าคุณทำระบบนี้ให้แทนที่คุณจะไปนั่งพิมพ์แบบ
ใช่ค่ะ ใช
อืม
พิมพ์เองเนี่ย่อันนี้ผมว่าคำสั่งปุ๊บเข้ามามัน generate ไอ้เป็นบาร์โค้ดให้จะได้ไม่ผิดแล้วก็พิมพ์ไอ้
ใช่ใช่
label ให้
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วคนที่ขายปลีกเขาจะต้องมีเว็บไซต์การที่เขามีเว็บไซต์กับเขาขายของกับ
ฮะ
Facebook หรือว่าเขาขายของหน้าร้านคนเดินเข้ามาซื้อของเนี่ยทำไมต้องทำงาน double work
ก็คือคุณจัดการระบบหลังบ้านให้นั่นเอง
ใช่ระบบหลังบ้านลงของที่เดียวจัดการออเดอร์ที่เดียว
เหมือนเบนโตเว็บไหม ครับ
ไม่แน่ใจว่าเหมือนเราแต่ว่าของเราจะเป็นเหมือน
โอเค ไม่เป็นไรคู่แข่ง
omni channel ไม่เชิงนะคะ
โอเคโอเค ทั้งออนไลน์ทั้งไลน์ทั้งไลน์แอดทั้ง
มีเว็บไซต์
IG ทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook ได้หมด
โดยที่สต็อกอยู่ที่เดียวสต็อกตัดพร้อมกันแบบเรียลไทม์
ครับ อ๋อคุณดอบอกคำสั่งวันนี้มาให้เลยเท่าไหร่ครับค้าปลีก
ใช่ค่ะ ค้าปลีก 3,900
โอ้ก็ถูกนะ แล้วก็ได้
3,900 4,900แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือ8,900 คือเป็นระบบใหญ่สำหรับ
เท่าไหร่ นี่โอ้โหนี่แพงกว่า ไลน์แอดนะเท่าไหร่ฮะทำอะไรได้บ้าง
8,900 คือร้านที่มีหลายสาขาเช่นในแพลตินัมเนี่ยเจ้าของที่ใหญ่จริงๆเนี่ยเขาจะมี4สาขา
อ๋อ ครับ ครับ
มีชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4อย่างเงี้ยค่ะเป็นต้นค่ะ
อ๋อครับ เราก็จัดการให้
เขาต้อง sync สต็อกทั้ง4สาขาด้วยกันไปอยู่ในเว็บไซต์เว็บเดียวอย่างเงี้ยประมาณ
ครับ คือถ้าให้พูด คร่าวๆเลยของตัว Commerzy นี่คืออะไร รับจัดการดูแลเรื่องคำสั่งซื้อ จัดการเรื่องสต็อกออเดอร์มาปุ๊บ
ค่ะ
generate ไอ้บาร์โค้ดแล้วก็พิมพ์
ค่ะ
label
ค่ะ
แล้วก็ตัดสต็อกให้
ค่ะ
เวลาของจากสต็อกนี้ได้ อันนี้คือหลักๆของเรา
ค่ะ ใช่
แล้วมีทำอะไร
หลักๆของเรา
แล้วก็
ได้มากกว่านี้อีกไหม
นอกจากจะช่วยขายออนไลน์
ครับ
มันเป็นระบบที่พื้นฐานมาจากการขายหน้าร้าน
ครับ
ฉะนั้นคือคุณสามารถขายหน้าร้านและคุณก็ขายออนไลน์ไปได้ด้วยโดยที่ทุกอย่างเนี่ยบริหารจัดการสต็อกที่จุดเดียว
ก็คืออันนี้คือหลักก็คือการจัดการสต็อก
ใช่ค่ะที่จุดเดียว
แล้วก็ถ้าเป็นออนไลน์คือ generate ไอ้บาร์โค้ดเพื่อจะได้ไปส่งไม่ผิด
ค่ะ
ใช่
ฉะนั้นพอจัดการสต็อกได้ปุ๊บเราก็รู้เลยว่าของเราเหลือเท่าไหร่
ค่ะ ใช่
ใช่
เราก็จะได้
กำไรขาดทุนเท่าไหร่
เราก็ได้สั่งของได้ถูก
ต้องบอกว่าเราลด pain point ของเจ้าของร้านได้เยอะมาก
ครับครับ
pain point เช่นทำไมต้องอยู่ที่ร้านถึงจะรู้สต็อก
ครับ
ในเมื่ออยู่ที่บ้านนอนอยู่หรือไปที่ไหน
ก็ดูในมือถือเอาก็ได้
ดูในมือถือเอา
ดูในมือถือก็ได้
มือถือก็ได้คุณ
ก็ได้
ใช่
มี Facebook ด้วยนี่
ใช่ค่ะ
ชื่อ
คอมมาซี่ค่ะ
Commerzy
ชื่อเดียวกันเลยครับ
เลยตัวเดียวกันเลยในนั้นจะมีอะไรให้ดูครับ
ก็ส่วนใหญ่ Facebook จะเป็นเน้นคอนเทนต์ที่เราสื่อออกไปว่าคอนเทนต์เรื่องของ
อ๋อคืออะไรครับ เอาตัวอย่างเจ้าของประสบความสำเร็จมาสิ
ก็มี
เอาให้เขามาคุย
ยังไม่ได้เล่าเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้มัน ต้องทำวิดีโอเดี๋ยวนี้มันต้องทำวิดีโอใน
ฮะ
Facebook เน้นวิดีโอ
ครับ
ค่ะ
เอาละฮะฝากการทำธุรกิจในยุค digital disruption ในยุคที่โซเชียลมีเดียครองเมืองแล้วขายของออนไลน์นะครับ
ครับผมนะครับเป็นคนที่ทำการค้าแบบเดิมมาก่อนนะฮะแล้วก็ถูก Digital Disruption เนี่ยบังคับให้เราต้องเปลี่ยนด้วยธุรกิจ ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามามีบทบาทกับชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเขาจะทำให้คู่แข่งของคุณเนี่ยมีความได้เปรียบของคุณมากไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคือคุณอย่ารอให้ธุรกิจของคุณเนี่ยถูกบังคับให้ต้องเปลี่ยนแต่ให้คุณเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้เลยครับมันเป็นประโยชน์กับคุณเอง
ท่านผู้ชมครับ Commerzy เนี่ยนะฮะเป็นตัวอย่างของคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านการขึ้นและลงในการทำธุรกิจแบบดั้งเดิม เขาไม่เคยคิดนะครับว่าสิ่งที่เขาทำวันนี้ซอฟต์แวร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้จุดเจ็บปวดให้ตัวเอง จะกลายเป็นธุรกิจใหม่ การทำธุรกิจก็เป็นแบบนี้ครับผมเชื่อว่าในบ้านเรานี่มีน้อยคนนักที่จะวางยุทธศาสตร์แบบตั้งแต่ต้นจนปลายน้ำ โดยเฉพาะ SME ไม่มีแต่เมื่อใดก็ตามแต่โอกาสมันมาถึง เมื่อใดก็ตามแต่ที่เราเจอจุดเจ็บปวดถ้าแก้จุดเจ็บปวดได้แล้วการแก้จุดเจ็บปวดนั้นมันสร้างโอกาสใหม่ได้ท่านรีบไขว่คว้าเลยนะครับอย่างที่ Commerzy เริ่มต้นจากการขายรองเท้า แก้ปัญหาทุกครั้งขึ้นตกก็แก้ให้มันขึ้นขึ้นก็ตกตกก็ขึ้นนะครับจนปัจจุบันได้เกิดธุรกิจใหม่เป็นซอฟต์แวร์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อแก้จุดเจ็บปวดให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นะครับผมย้ำนะครับว่ามันได้แก้เฉพาะคนไทยด้วยนะฮะสามารถแก้ได้ทั่วโลกครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ท่านผู้ชมครับเราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตรงจุดนี้ผมได้ลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่นะครับด้วยความคาดหวังที่สูงนะฮะแต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนอยู่จุดเปลี่ยนตรงนี้ปัจจุบันเขาเรียกว่า Digital Disruption ก็คือการเข้ามาของดิจิทัลใหม่ๆการเข้ามาของเทคโนโลยีใหม่ๆทำให้การขายแบบเดิมๆเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
เป็น WeChat
ไอ้จีนก็ WeChat ไทยก็ Line ไอ้อินเดียก็
ใช่
WhatsApp สามก๊กชิงบัลลังก์แชท
Amarin Tiwi.